สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a Card นะคะ กับคำถามที่ว่าปีนี้จะมีแฟนไหมค่ะ กติกาค่ะ มีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กองค่ะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง หรือกองที่ สาม ตั้งสมาธิและเลือกมา หนึ่ง กองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ หนึ่ง นะคะ คุณได้ไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ King of Swords และอีกใบนึงนะคะ เป็น Justice ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คุณมีโอกาสมีแฟนในปีนี้นะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนราศีธนูนะคะ เป็นคนราศีธาตุลมนะคะ คือเมถุนตุลกุม มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณ หรือเป็นต่างชาติต่างภาษาก็มีโอกาสนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะ เข้ามาแล้วก็จะจริงจังซีเรียสนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะ คุณได้ไพ่ Two of Cups นะคะ Two of Wands และอีกใบหนึ่งนะคะ The Lover ค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ย คุณก็มีโอกาสมีแฟนนะ Two of Cups บ่งบอกว่าความรักครั้งนี้ค่ะ จะเป็นรักที่มีความเหมาะสมนะคะ คู่ควรกันนะคะ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป มี give มี take นะคะ มีความรักเข้ามาให้ค่ะ Two of Wands ขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงการรอคอยค่ะ คุณอาจจะมีโอกาสได้เจอเขาในปีนี้นะคะ แต่อาจจะมาจากการที่เราเจอกันในอินเทอร์เน็ต หรือว่าเป็นคนที่อยู่ห่างไกลนะคะ อาจจะยังไม่เจอหน้าเจอตัวเนาะ แต่อาจจะพูดคุยเริ่มแชทกันได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ โอกาสมีแฟนก็มีเนาะ แต่อาจจะเป็นระยะทางไกลค่ะ หรือว่าไม่ค่อยได้เจอกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Queen of Pentacles นะคะ Hangman และสุดท้ายนะคะเป็น Ace of Pentacles ค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ จริงๆ โอกาสในการมีแฟนของคุณก็มีนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนธาตุดินพฤษภกันมังกรเข้ามาค่ะ แต่มันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ เพราะว่า Hangman เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าคุณจะลุกขึ้นไปยอมรับไมตรีของเขาหรือเปล่า เพราะว่าดูคุณเนี่ยโฟกัสที่เงินมากๆเลยค่ะ ถ้ามาหาคุณแล้วไม่มีตังค์เนี่ยก็เป็นเรื่องอะไรที่ยากนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจกดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ